สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์หอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก ทรงเปิดห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์หอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบเจ็ด พรรษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นปีที่ครบรอบ สี่สิบสอง ปีทรงสอนณโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อีกทั้งยังเป็นโอกาสสำคัญที่โครงการหอจดหมายเหตุกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอันเนื่องมาจากพระดำริดำเนินงานครบรอบปีที่ สามสิบ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในการจัดทำนวัตกรรมคลังข้อมูลดิจิทัลได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานนามว่าหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์ หอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์แห่งนี้ยังจัดตั้งขึ้นเนื่องจากการที่มีพระราชดำริและทรงสนับสนุนทุนส่วนพระองค์ในการจัดเก็บรวบรวมเอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยจากหอจดหมายเหตุต่างประเทศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งดำเนินการมาตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีจากหลายประเทศเช่น สหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สาธารณรัฐประชาชนจีนอีกทั้งกองวิชาการประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้จัดกิจกรรมงานสัมมนาวิชาการเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ดังกล่าวสู่สาธารณชนมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์หอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์เป็นสถานที่รวบรวมและเผยแพร่เอกสารจากหอจดหมายเหตุจากต่างประเทศจากทั่วโลกซึ่งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชั้นต้นที่มีคุณค่าและมีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทย โดยทรงสนับสนุนให้นักวิชาการนักวิจัยครูอาจารย์ในสาขาประวัติศาสตร์สังคมศาสตร์และสาขาอื่นๆรวมทั้งประชาชนทั่วไปใช้แหล่งข้อมูลดังกล่าวเป็นแหล่งการศึกษาเรียนรู้และสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ในวงวิชาการให้มีมุมมองที่หลากหลายกว้างไกลยิ่งขึ้นสามารถถึงเข้าถึงข้อมูลจากต่างประเทศได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วอีกทั้งยังประหยัดงบประมาณในการค้นคว้าวิจัยนับได้ว่าเป็นนวัตกรรมต้นแบบของการค้นคว้ารวบรวมและจัดเก็บเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยที่สามารถนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยสมัยใหม่ให้มีความสมบูรณ์และทันสมัยยิ่งขึ้น ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้ในลิงก์ เอช ที ที พี เอส โคลอน ส สแลช อาร์ไคฟ์ ดอท เอ็น อาร์ ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช อาร์ไคฟ์ แดช ฮิสแตป สแลช